แล้วเกมในครึ่งเวลาหลังก็ตอนนี้กลับมาทำการแข่งขันกันต่อครับโอ้โหแล้วชิงลูกนี้ไม่ดีครับโอ้ สำหรับในครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้ต้องมีการปรับแก้เกมกันครับสำหรับนิธิโอ้แล้วดักบอลสวยครับเอก ทางขวาว่างอยู่ครับให้ขึ้นมาแล้วนิธิ โอ้โหแล้วทำชิงตรงกลางสวยครับ โอ้โหแต่ว่ายิงลูกนี้บอลมันเหมือนสุดปลายเท้าไปหน่อยครับทางด้านออฟบอลฉลับออกข้างไปลูกทุ่มของนิธิครับ โอ้แล้วเล่นกันริมเส้นจังหวะนี้เอกดูว่าโดนประกบติดเลยครับแล้วผู้ตัดสินให้เป็นแค่ลูกทุ่มเท่านั้นครับ กับนิธิครับ ทุ่มยัดเข้ามา ออฟ กลับมาใหม่ไอให้ไม่ผ่านแล้วตะโกนสวนกลับก็ตั้ม ไฟออกมาสวยเปลี่ยนแกนกันดีแล้วออกมาทางซ้ายไกล จ่ายไปที่ว่างจะให้โหน่ง <laughs> ลูกนี้เพื่อนยังไปไม่ทันครับ เต้นเร็วเลยครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับไอ โอ้ตอนนี้นิธินี่ครึ่งเวลาหลังครับ พยายามจะ ปรับแก้เกมให้มันดีขึ้นครับตอนนี้สำหรับนิธิ มีการสลับตำแหน่งกันด้วยครับให้ไอซ์มาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วครับ ขยับกันครับตำแหน่งครับมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงครับแต่ว่าตัวผู้เล่นก็คงยังเหมือนเดิมครับ ชิปขึ้นมาทางขวาสวยครับแล้วจังหวะนี้โอ้โหโดน tackle จากด้านหลังครับสำหรับทางด้านศรีวิชัยชนะ โอ้จังหวะจับบอลเนี่ยมาเหลี่ยมได้เปรียบกว่าครับอยู่ข้างหน้าแล้วโดนอัดมาจากข้างหลังครับลูกนี้ฟาวแน่นอนครับ เป็นฟรีคิกเนี่ยระยะถือว่าทำการได้ครับตรงนี้ครับทางด้านขวาครับ อยู่ที่บอลเนี่ยเป็นทางด้านโหน่งครับกำแพงนี่นิธิ ใช้แค่2ครับ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับ ยิงแล้วโอ้โหเหมือนจะมี ลูกสูตรหรือเปล่าจังหวะนี้แม่เปิดยัดเข้ามาพดพยายามจะปีเข้ามาหม่งตรงกลางแล้วแต่ว่า ไม่โดนก็เหมือนกึ่งยิงกึ่งผ่านด้วยจังหวะแบบนี้ เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับนิธิเล่นสั้นครับให้ออกมาไอ้คืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ก็ต้องเปิดเกมให้มันมากขึ้นครับตอนนี้นิธิโอ้โหโอ้จังหวะนี้ไม่ได้ครับ จะทุ่มไกลหรือเปล่ามาถอยมาแบบนี้ ทุ่มขนานเส้นมาเป้าหมายอยู่ที่โหน่งแล้วผู้ตัดสินว่ายังไงครับ เป็นลูกทุ่มเราเล่นเร็วเลยครับนิธิ ไอยัดขึ้นมาข้างหน้าโอ ซ้ายยังไม่เติมครับโอ้แล้วฟาวแน่นอนครับไปดันจากด้านหลังแบบนี้มา เอาละเป็นฟรีคิกครับโอ้ระยะทำการได้ครับสำหรับนิธิ โอ้มีโอกาสลุ้นจากฟรีคิกต้องพยายามเน้นครับนิธินี่ว่าถ้าได้ประตูตีไข่แตกเมื่อไหร่ครับ ลูกเกมน่าจะดีขึ้นครับ กำแพงใช้3คนเลยครับสำหรับศรีวิชัยชนะนิธิวิ่งมาแล้วยิงดูดิโอ้โหเรียบร้อยครับนี่ครับจังหวะนี้เหมือนฉลับนิดนึงด้วยแต่ว่าบอลวิถีไม่เปลี่ยนครับ โอ้เสียบเสาแรกเข้าไปสวยงามครับนิธิตีเสมอจากลูกฟรีคิกครับมาสุดสวยเลยครับเมื่อสักครู่ ตีไข่แตกมาจนได้ครับโอ้โหเอาตอนนี้เกมไม่ง่ายแล้วครับสำหรับศรีวิชัยชนะ ความห่างของสกอร์เหลือแค่ลูกเดียวครับก่อนหน้านี้2ประตูครับ โอ้โหแล้วนิธิดูว่าตอนนี้เพิ่มเกมบุกเข้าไปแล้วครับ ต้องมีสมาธิครับเกมแบบนี้ดูครับ นิธิย้อนกลับมาตอนนี้ขออีกประตูเดียวครับนิธิ ต้องระวังเกมสวนกลับด้วยเหมือนกันครับมา เปลี่ยนการขึ้นมาซ้ายเอกโดนประกบติดแล้วจิ้มที่บอลจังหวะนี้แย่ลอดขามาได้โอ้โห ดูครับเอาตัวรอดมาได้ครับโดนประกบ2เอก เปลี่ยนออกมาทางซ้ายโอ้ ตัดเข้าในมาแล้วจังหวะนี้จับบอลยาวครับให้ออกมา ตั้มไม่ได้ครับแล้วบังจังหวะนี้โดนลุม2คนโอ้กลับไปตั้งกันใหม่ ให้ไอ้แล้วแปะทางขวาต่อจังหวะนี้โอ้โหเพื่อนไม่ทันครับมา โอ้แล้วจะมีเปลี่ยนตัวเลยครับสำหรับทางด้าน ศรีวิชัยชนะตอนนี้ถอดทางด้านตั้มออกครับ ย้อนกลับมาแล้วยิงปั่นซ้ายโอ้โหแล้วก็เตะไม่โดนครับลูกนี้ ยังนำอยู่2-1ครับสำหรับศรีวิชัยชนะ ตางปอมเปิดยาวขึ้นมาลูกนี้บอลตกลงมาแล้วก็โอจับบอลลงไม่ได้ครับ โอ้แล้วดูลูกทุ่มแบบนี้มา เฟสซิ่งสูงเลยครับทุ่มยาวขึ้นมาบอลฉลับนิดนึงได้ครับขึ้นทางขวาสวยมากครับตรงกลางมีเพื่อนเราอยู่จ่ายมาแล้วจับแล้วยิงโอ้โหโพสครับมาจังหวะนี้ยิงไม่ดีครับ โอ้แล้วดักบอลกลับมาได้ครับโหน่งย้อนกลับมากาย ทางขวามีให้ไม่ค่อยดีจังหวะนี้บอลฉลับครับตรงกลางโอ้ดูดลงมาสวยครับ แล้วขโมยบอลกลับมาได้ครับกายไปต่อพดดึงกลับมานิดนึง ซ้ายมีขวามีไอ้ทางขวาไม่ผ่านแล้วโอ้ดูจังหวะสวนกลับ ลูกนี้ผู้ตัดสินย้อนกลับมาให้ฟาวล์ว่าไปเบรกเกมไหมครับสำหรับผู้เล่นของศรีวิชัยชนะแล้วโดนใบเหลืองไปครับโอ้โห แล้วจะมีเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับให้สัญญาณผู้ตัดสินครับ โอ้โหจังหวะศรีวิชัยชนะหลุดมา2คนแล้วเป็นพจน์มาสักครู่นี้ถ้ายิงดีๆนี่โอ้โหมีโอกาสได้ประตูสูงครับ แต่ว่าเตะผิดเหลี่ยมไปเองครับโอ้โหน่าเสียดายครับโดนสวนกลับมานี่ เกือบจะเสียประตูเหมือนกันครับแต่ว่าไปเบรกเกมไว้จังหวะนี้ได้ฟาวล์ครับแล้วเป็น ใบเหลืองไปด้วยครับแล้วมาจากฟรีคิกอีกแล้วครับก่อนหน้านี้ได้ประตูตีไข่แตกก็มาจากลูกฟรีคิกครับ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับ คนเดิมเลยครับยิงอีกทีนึงคราวนี้ไม่ผ่านครับ ทุ่มยัดขึ้นมาโมงโอ้แล้วฉลับออกหลังไปครับจังหวะนี้ เป็นลูกเตะมุมทางด้านซ้ายครับสำหรับนิธิ จะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ จะมีการเปลี่ยนตัวถ้าตัวสำรองเนี่ยยังไงจะเปลี่ยนตัวเข้าไปรอที่กลางสนามได้เลยครับแล้วบอกผู้ตัดสินครับ บางทีเนี่ยไปจังหวะรอลูกตายแล้วค่อยรอเปลี่ยนนี่บางทีมันอาจจะไม่ทันครับเตะมุมจังหวะนี้ยกมาตรงกลางเตะทิ้งออกมาได้ครับ ยังเป็นบอลของนิธิครับเอกคนเดียวยิงปั่นไซก้อยก็ไม่ตรงกรอบอีกก็จังหวะสุดท้าย เล่นเร็วเลยครับศรีวิชัยชนะ พาขึ้นมาเองแล้วให้โอ้โหตรงกลางไม่ดีแล้ววันนี้สวนกลับมาก็ไม่ผ่าน ยังเก็บกลับมาได้ครับกายมองข้างหน้าเราเปิดเปลี่ยนแกนลูกนี้แม่ยังหม่งได้ครับนิธิ โอ้โห ถ้าหม่งไม่ถึงเนี่ยว่าสักครู่ทางขวามีเพื่อนรออยู่แล้วครับสำหรับศรีวิชัยชนะ โอ้โหโอ๊ตเปิดลูกดียาวจริงๆครับโอนี่โดนประกบติดเลยครับผู้เล่นของทางด้านศรีวิชัยชนะนี่ไม่ปล่อยเลยไปไหนไปด้วยครับ โอ้เล่นแต่ละจังหวะนี่ลำบากครับโอ กาย เปิดยัดขึ้นหน้าไม่ผ่านอีกแล้วครับหน้าการวางบอลยาวของศรีวิชัยชนะวันนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีครับ ไม่ผ่านเหมือนกันครับมงทิ้งออกมาโค้ชเก็บได้ครับ ไหลทางซ้ายโอ้ง่ายเกินไปเลยดักขึ้นมาได้แล้วพาขึ้นมาจ่ายโอ้ ล็อกออกมาทางขวาแล้วโอ้ให้ลูกนี้ไม่ดีเพื่อนไปคนละทางครับ จะมีเปลี่ยนตัวก่อนครับภาคสนามครับศรีวิชัยชนะครับมารอแล้วครับให้สัญญาณเพื่อนครับเบอร์ 4ครับ แล้วตอนนี้เปลี่ยนวิงแบ็กด้านขวาอีกคนครับสำหรับศรีวิชัยชนะครับ เบอร์ 11ลงมาเนี่ยเป็นแชมป์ครับ โค้ช ให้เปลี่ยนแกนออกมา แล้วเปิดลูกนี้ไม่ถึงครับแม่ตอนนี้ขยับเอกไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วดูครับยืนได้เหนียวแน่นครับโอ้เราให้มาจังหวะนี้หลอกสวยมากขึ้นทางขวาแล้วยิงไม่ผ่านแชมป์ครับแม่ยังมาบล็อกจังหวะสุดท้ายได้ดีครับ ทุ่มยัดเข้ามา แม่เตะไม่ผ่านนี่ครับนิธิศเก็บกลับมาได้แถว2ไอตั้งป้อมอยู่แล้วยิงลูกนี้โอ้โหแล้ว เข้าซองพอดีครับแล้วทุ่มเร็วขึ้นหน้ามา เอกมงทิ้งได้ตรงกลางตอนนี้เป็นนิธิศเก็บได้หมดครับโอ้ดูครับ ลูกเกมเริ่มจะเป็นรองครับสกอร์นำอยู่ก็จริงครับให้ย้อนกลับมาแล้วฝากออกมาซ้ายพจน์อีกทีหนึ่งตรงกลางโล่งอยู่จ่ายไม่ได้ครับดักกลับมาอีกทีนิธิศไอขึ้นทางขวาอีกแล้วครับ เปิดยัดมาโอเก็บได้แต่ก็มาไปเก็บได้ริมเส้นไม่ออกครับ ปั๊มบอลกันจังหวะนี้เป็นลูกทุ่มของนิธิศโอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่า มาเป็นชุดแล้วนิธิศครับต้องการอีกหนึ่งประตูเพื่อกลับสู่เกมครับ โอ้แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวตอนนี้ครับ ถอดไอซ์ออกแล้วครับ ส่งนั่น ท็อปลงมาอีกคนหนึ่งครับ ตุ้มย้อนกลับมาเอกจับแล้วลูกนี้แม่เข้าซ้ายไม่ได้ครับแล้วจะสวนกลับก็แม่เพื่อนไม่ออกบอลครับโอ้โหลูกนี้โหน่งรออยู่ข้างหน้าครับ ขึ้นมาเองจังหวะสุดท้ายขจับอยู่แล้วยิงลูกนี้ เตะบอลชันแลบนิดนึงเตะทิ้งออกมาได้ครับ โอ๊ตรับสบายครับ แล้วจะเล่นเร็วครับโอ๊ตให้ออกมาเอก กระดกนิดนึงขึ้นมาจังหวะนี้ โอ๊ตเตะขึ้นหน้าโอ้ดูครับ ดักกลับมาได้อีกแล้วครับนิธิศโอ้ตอนนี้เป็นบอลของนิธิศล้วนๆเลยครับขึ้นทางขวาอีกทีพอย้อนกลับมาจับแล้ว เอกยิงโอ้โห บอลไต่หลังเท้าแล้วปิ้นออกหลังไปเองครับโอ้จังหวะสุดท้าย เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับศรีวิชัยชนะโอ้ตอนนี้ต้องบอกว่าเกมเริ่มจะลวนลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับสำหรับศรีวิชัยชนะขึ้นทางขวาแชมป์ โอ้นี่ให้บอลเสียแล้วครับดูว่านี้นิธิศเก็บได้หมดครับตรงกลาง ให้ย้อนกลับมาทีท็อปยิงแล้วก็ปัดทิ้งครับโอ้โห แล้วจะมีเปลี่ยนตัวอีกคนครับ ผู้เล่นหมายเลข16ครับให้สัญญาณเพื่อนเลยครับ ศรีวิชัยชนะครับ เปลี่ยนอีกคนครับโอ้โหตอนนี้เกมปั่นป่วนจริงๆครับสำหรับศรีวิชัยชนะครับ ทุ่มยัดกลับมา นิธิศได้เป็นลูกทุ่มอีกทีครับ จากกลับมาได้ครับนิธิดีดไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับหน้าไปดึงไว้นิดนึงผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ โอ้โหหยุดเกมหยุดแบบนี้ต้องดึงช้าสักนิดนึงครับสำหรับศรีวิชัยชนะ ลูกเกมต้องบอกว่าตอนนี้เริ่มจะเป็นรองครับ กายโอ้โหแต่ลอดขามาแล้วจับบอลออกข้างไปเองครับ โอ้โหตอนนี้ดูว่าตอนนี้ขึ้นมา กระโดดบอลโดนแขนเต็มๆครับ แอนบอลครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับสำหรับ นิธิศครับโอ้โห ต้องเน้นแล้วครับประตูตีไข่แตกก็ได้มาจากลูกฟรีคิกครับ กำแพงใช้2คนปั่นโค้งมาแล้วลูกนี้ตบทิ้งครับผู้สับตู ยังอ่านวิถีบอลเห็นครับยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับนิธิศทุ่มยัดเข้าในมาจับบอลไม่ค่อยดีครับแล้วจังหวะนี้เตะทิ้งออกมายังเป็นนิธิศเอกยิงไกลแล้วก็โมโห มากตรงกรอบครับ ผู้ตอนนี้นี่บอลมาไม่ถึงข้างหน้าเลยครับศรีวิชัยชนะครับโอ้ดูครับ เกมที่แล้วเล่นได้ดีครับเกมนี้ครับโอ้โหแล้วโม่งเช็ดลูกนี้ไปคนละทางครับเอ้าแล้วทุ่มไปโดนหลังของศรีวิชัยชนะจะล็อกกลับมาไม่ได้ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับ เปลี่ยนทุ่มให้แชมป์ครับทุ่มยัดเข้ามาโหน่ง บังอยู่แล้วให้มาพดแต่งเข้าซ้ายตรงนี้ไหลไปซ้ายสุดไกล จังหวะจับบอลโอ้ช้าไปหน่อยครับ ไปสุดเส้นโอ้โหแล้วเกี่ยวหลอกมาไม่ออกด้วยครับให้มาตรงกลางท็อปจะไปเองมาบอลชันแลบออกข้างครับ ทุ่มขนานเส้นแล้วกระดกข้ามมาตรงกลางโก้ไปต่อแต่ว่าแม่มีซ้อนสองครับจังหวะนี้ยังเคลียร์ทิ้งเอาไปได้ครับเหลือประมาณ5 นาทีเศษๆครับ โอ้ตอนนี้เกมของศรีวิชัยชนะ ดูครับบอลมาไม่ถึงข้างหน้าครับไกลสุดพุยาวขึ้นมาตอนนี้บอลยังไม่ไปไหนครับตกมาตรงกลางสนาม โมงแล้วโดนกระแทกจากด้านหลังครับ เสียฟาวไปครับลูกนี้ เป็นฟรีคิกของนิธิครับ โอ้ในแดนตัวเองเลยครับจะเปิดเข้าไปลุ้นหรือจะยิงครับเดี๋ยวต้องดูว่าเอกอยู่ที่บอลครับ ข้างในนี่ 3-4 คนครับในกรอบเขตโทษเปิดคอร์สไปลูกนี้ก็มาลึกเกินไปครับเอกวันนี้เล่นไม่ค่อยดีครับ โอ้ต่ำกว่ามาตรฐานตัวเองครับเอกผิดจากเกมที่แล้ว จะมีการเปลี่ยนตัวนะครับสนามครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ สาดยาวขึ้นมาลูกนี้โหน่งอาเก็บบอลได้บ้างครับโพสให้มาโหน่งแล้วเข้าขวาจังหวะนี้กระดกทางขวาทันหรือเปล่าศรีวิชัยชนะไปเก็บกลับมาได้แล้วเปิดยัดมาเสาสองโพสตรงกลางสนาม บังอยู่แล้วคืนกลับมากายให้ไปโหน่งโพสแล้วยิงลูกนี้ไม่ผ่านครับอาจะสวนกลับครับนิธิจับบอลลูกนี้ไม่ห่างตัวไปนิดนึงดักกลับมาได้แล้วเปิ้ลเร็วมาบอลสุดท้ายตกไม่ออกด้วยครับตรงหน้าผู้ตัดสินครับ แต่ลอดขามาเฉยเลยครับมงให้มาแล้วคืนพดโอ้โหก็ยังยิงไม่ผ่านครับบอลสุดท้ายมงทิ้งออกมา ไม่ยังดักได้นิธิแล้วจะสวนกลับครับดูว่าตอนนี้ โอ้โหท็อปโดนดีเลย์เกมอยู่ให้มาตรงกลางเอก ไปต่อครับเราฝ่าจังหวะนี้ทางซ้ายยังได้อยู่นิธิคืนกลับมา เอกโอ้โหนี่บังอยู่ดูครับ บังเท้าซ้ายไปเลย ยังได้เป็นลูกทุ่มครับนิธิทุ่มเร็วย้อนกลับมาตรงกลาง เปลี่ยนทางขวาแล้วโอ้โหผู้ตัดสินย้อนกลับมาให้ฟาวแล้วเหมือนจะแจกใบเหลือง การเข้าสกัดด้วยการสไลด์ครับเราไม่อนุญาตครับยังไงเนี่ยต้องระวังครับ การสไลด์ครับเราไม่อนุญาตสไลด์ลูกบล็อกลูกยิงลูกส่งเนี่ยได้ครับแต่ว่าเข้าสกัดแบบนี้นี่ไม่ได้ครับ โอ้โหแล้วมาเสียฟรีคิกแล้วโดนใบเหลืองตำแหน่งนี้อีกแล้วครับ วิ่งมาแล้วยิงคราวนี้โอ้โหชนเสาครับนิธิยังไม่ได้ประตูตีเสมอแล้วปั่นอีกทีนึงก็ไม่ตรงกรอบโอ้โหดูว่าฟรีคิก วันนี้นี่คมจริงๆครับว่าฟรีคิกของนิธิครับ แต่ว่ายังไม่ได้ครับ ตั้งเตะสาดยาวขึ้นมาโอ้โหลูกนี้เปิดไม่ถึงโหน่งครับ กระดกขึ้นมาก็ไม่มีใครครับ เราจะเปลี่ยนตัวอีกคนครับ น่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วครับสำหรับนิธิครับคนสุดท้ายครับ โควต้าที่5แล้วครับนิธิครับหมดโควต้าแล้วเปลี่ยนไม่ได้แล้วครับ ยังเปลี่ยนตัวไม่เสร็จครับ ตอนนี้ใช้โควต้า ทิ้งไพ่ใบสุดท้ายครับ จะดกต่อขึ้นหน้ามาลูกนี้ออกข้างไปก่อนแล้ว โอ้โหเกมนี้ เหลือประมาณ2 นาทีสุดท้ายครับ จะยันอยู่หรือเปล่าครับศรีวิชัยชนะดูว่าตอนนี้ เอาแล้วพักโอ้โหนี่มาได้หรือไม่ได้ครับเอกโอ้โหตรงนี้ แล้วเล่นเร็วขึ้นมา บอลตกลงมาจังหวะสุดท้ายบังอยู่แล้วก็แชมป์เสียบอลครับ ไปต่อทางขวาลูกนี้แล้วโอ้โหผู้ตัดสินให้ฟาวไปขวางไปเลยครับมา จังหวะจะแตะหนีครับ โอ้แล้วดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ระยะทำการได้นี่ต้องเน้นๆเลยสำหรับศรีวิชัยชนะถ้าต้องการรักษา3แต้มที่ถืออยู่ครับ โออยู่ที่บอลปั่นโค้งมาแล้วโอ้โห เรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับนิธิศตีเสมอจากลูกฟรีคิกอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้ฟรีคิกล้วนๆครับนิธิศ2ประตูครับที่ได้จากฟรีคิกทั้งคู่ครับเนี่ยไปเสียฟาวกันบ่อยครับศรีวิชัยชนะ แล้วมาแต่ละลูกนี่ตำแหน่งระยะทำการได้ครับโอ้โหแล้วคราวนี้ มาจาก ฟรีคิกด้านขวาครับเป็น2-2ครับโอ้โหตีเสมอแล้วครับแล้วเวลายังมีครับ โค้ชให้ตรงกลางมาโอ้โหแล้วจ่ายสวยมากครับตอนนี้หลุดมา2คนไหลมาลงจริงโอ้โหเสาแรกลูกนี้ไม่ตรงกรอบแล้วยังไงผู้ตัดสินให้ใบเหลืองย้อนหลังกับโอครับโอ้โห ทดเวลาบาดเจ็บ2นาทีครับ ให้ออกมาทางซ้ายเอก ไหลมาแล้วโอ้โหจะทำชิ่งลูกนี้ไม่ดีครับ2-2ตอนนี้นิธิศกับศรีวิชัยชนะ ไหลต่อ เปิดเปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับทศ เปลี่ยนแกนข้ามมาแชมป์ โอ้โหดูว่าตอนนี้ ขึ้นลำบากครับจ่ายให้ตรงกลางลงจับแล้วโอ้โหจังหวะสุดท้าย ไม่ได้ครับ พักบอลครับจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินให้ไปลูกทุ่มกับนิธิศครับ ทุ่มขนาดเส้นขึ้นมาจังหวะนี้บังอยู่แล้วมงทิ้งออกข้างไปครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายทีครับนิธิศ ทุ่มย้อนกลับมา เอก เปิดชันแลบครับ โอ้เราจะสวนกลับมายังไม่ได้ครับ บังอยู่แล้วลูกนี้เอาแล้วผู้ตัดสินให้ฟาวครับศรีวิชัยชนะ โอ้ได้จังหวะฟรีคิกสู่ระยะสำคัญเลยครับตรงนี้ครับ ถ้าจับพลัดจับผลูยิงเข้าขึ้นมานี่ จากหนึ่งอาจจะกลายเป็น3ก็ได้ครับ โอ้ต้องเน้นครับลูกนี้ครับมีลูกสูตรมีลูกเทคนิคยังไงนี่ต้องเน้นแล้วครับจังหวะนี้ครับศรีวิชัยชนะเหลือเวลาไม่มากครับ ฟรีคิกสำคัญที่สุดของเกมครับนิธิศก็เช่นกันครับถ้าเกิดโดนประตูนี้เข้าไปนี่หงายเลยครับ โอ้กว่าจะตามตีเสมอได้พวกเขาก็มาจากฟรีคิกทั้งสองลูกครับแล้วคราวนี้ต้องถอยมาอีกครับน้ำเงินครับ นิธิถอยมาเยอะเลยครับโอ้โห แล้วระยะนี่มากระยะ กลางประตูครับเยื้องออกมาทางขวาเล็กน้อยครับ ถอยอีกครับ นิธิก็ถอยอีกครับ ห้ามขยับด้วยครับถ้าเกิดไม่เล่นสองจังหวะครับเอาครับ ฟรีคิกสำคัญจริงๆครับดูครับ โหม่งอยู่ที่บอลวิ่งมาแล้วยิงไม่ผ่านครับจังหวะสองเก็บได้ทีหนึ่ง บางอยู่แล้วโอ้โหได้ฟาวล์ไปแพ้จากด้านหลังครับลูกนี้ เอาละเป็นฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งโอ้โหโหน่งสักครู่เล่นช็อตนี้ฉลาดครับใช้ตัวบังแล้วโดนแพ็กจากด้านหลังผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับโอ้มาได้จากฟรีคิกอีกทีครับโหน่ง ก่อนหน้านี้ยิงไปครั้งหนึ่งแล้วไม่ผ่านครับดูว่าคราวนี้ผู้ตัดสิน ถอยอีกครับ กำแพงคราวนี้3คนครับ มีลูกสูตรบ้างหรือเปล่าครับ สิ่งที่ชนะยิงแล้วโอ้ เรียบร้อยครับตรงนี้โอ้โหดูบอลโดนเหมือนศีรษะแล้วลูดลงไปครับ เรียบร้อยครับโอ้โหผู้ตัดสินอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับไม่ใช่แฮนด์บอลแน่นอนครับ เป็น3-2โอ้โหเหลือเชื่อครับนี่ครับศรีวิชัยชนะจากจะได้แค่1ตอนนี้มาเป็น3ครับ โอ้โห ผู้ตัดสินยืนตรงนั้นอยู่แล้วครับเมื่อสักครู่โอ้โหชัดเจนครับให้เป็นประตูครับ เราลูกนี้มาเป็น สูตรสำคัญเลย3-2ครับทดเวลา2นาทีในเหลือประมาณไม่ถึงนาทีแล้วตอนนี้ เหลือเวลาไม่มากครับโอ้โหดูว่าศรีวิชัยชนะ comeback กลับมาเป็น 3-2 ตอนนี้จะยันอยู่หรือเปล่าครับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ โอ้โหตอนนี้มีขยับเอาทางด้านพ้นขึ้นไปเล่นหน้าแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับ โอ้โหขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามแล้วโอ้โหนิชิต วันนี้แม่ดูครับจาก comeback กลับมานี่ 2-2 ครับ มันโดนทดเจ็บก็แม่งไฮไลท์ช่วงท้ายเกมครับโอ้โหสิ่งที่ชนะ comeback กลับมาได้ครับเป็น3-2โอ้โหเกมนี้สุดมันจริงๆครับ ยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งศรีวิชัยชนะแล้วก็นิธิครับวันนี้นิธิแพ้